สวัสดีครับ ได้ปืนกระบอกใหม่มาหนึ่งกระบอกนะครับ ตัวนี้เป็น CZ P-10F นะครับ เป็น กึ่งอัตโนมัตินะครับ full size นะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบความแม่นยำ แบบปราณีตอีกทีดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่าระบบ ไกเป็นยังไงนะครับ ระบบการมองศูนย์หน้าศูนย์หลังมันชัด เดินไกลนะครับ ยิงง่ายขนาดไหนเดี๋ยวลองดูนะครับ10 นัด เห็นไหม พร้อม ก็เป็น ปืนหนึ่งกระบอกที่น่าสนใจ นะครับ โดยปกติแล้วก็ไม่ได้เชียร์บริษัทไหนนะครับ แต่ว่า ก็เห็นว่ากระบอกนี้มัน เห็นคำล่ำลือนะครับ ว่ามันยิงได้ดียิงได้เร็ว นะครับ ก็ลองมาซื้อมาใช้ดูนะครับ ดูกลุ่มกระสุนของมันในระยะ 15 หลา นะฮะระยะ 15 หลา ก็กลุ่มกระสุนก็ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับ ในส่วนของเสน่ห์ของมันผมให้ไปในเรื่องของการ reset ไกนะครับ มัน reset ไกได้เร็วนะครับ ก็ถือว่าเร็วเลยล่ะนะครับ reset ไก ถอยกลับได้ประมาณมิลนึงก็สามารถเดินไกในส่วนนัดต่อไปได้แล้ว ครับเดี๋ยวไปลองยิงแบบต่อเนื่องดูโอเคนะครับ ซูมมานี่